ถ้าวิ่งตลาดใจโตอ่ะมันใช้เยอะ
นี่ครับผสมแป้งเองทำเองทุกอย่างตัวเล็กๆแต่มีความสามารถเหนือกว่าผู้ชายหลายคนเลยนะครับนี่หญิงแกร่งแห่งประเทศไทย
ตายแล้ววันนี้ไม่สวยอ่ะลง YouTube หรอ
นี่ นี่เขาชอบดูชีวิตจริงเขาไม่ชอบเออชีวิตจริงชอบดูกว่า
ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
เออ ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
ร้านหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยครับมาบริการ ดูครับดูความสามารถของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู ทำอาหารขายหลายอย่างมากครับ วันนี้นางบอกว่าลงทุนไปเจ็ดพันนะดูครับ กุ้ง ก้ามกรามชนิดเดียวนางทำได้สามเมนู กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งชุบแป้งทอด กุ้งนึ่งนะครับ เป็นถุงถุงละห้าสิบบาท
ตายแล้ว
ตายแล้วงานนี้
ตายแล้วงานนี้ขาย
สมแป้งเองเลย
ขายกันซะแล้วเนี่ยขายหน้าสดเลยนะเนี่ย
หน้าสดเลยไม่มีการเสแสร้งเลยนะครับวันนี้
ไม่เมคอัพเลย อ่า
อันนี้นะ
อยู่นู่นมากคุณนายอยู่นี่นะอย่ามอง
นะ
อยู่ออสนี่มากคุณนายนะอยู่บ้าน
เดี๋ยว
แต่งตัว มาอยู่นี่คอยดูสิ
เอาถ้าถ้าเรามาแต่งหน้ามันจะไม่สมชื่อคลิปไงเพราะว่าชื่อคลิปมันหญิงแกร่งแห่งประเทศไทย
โอ้ ตั้งชื่อให้หนูซะ
อ๋อ ตัวตัวเล็กนะทำได้เหนือกว่าผู้ชายบางคนบางคนต้องมาสองคนนะนี่นี่มาคนเดียว
คนเดียวคนเดียวสายเดี่ยวมานานแล้วพี่
สุดยอดมนุษย์ อืม
สายเดี่ยวมานานแล้ว
จากชีวิตที่เคยแบบว่าอะไรนะ
นะ
แบบ
ลำบากเหรอ
ลำบากมา
ตอนนี้ก็ยังลำบากอยู่
<laughs> ตอนนี้หนักกว่าเดิม
นะ หนักกว่าเดิมเพราะผู้รับเหมามันจะมาแล้วเนี่ย ผู้รับเหมามันมาแล้วเนี่ย
ครับหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยนะครับนี่ขายอาหารดูครับเต็มโต๊ะเลยครับ
ผู้รับเหมามาแล้ว
นี่ครับผู้หญิงแกร่งนะครับนี่มาขายคนเดียวโอ้โหสุดยอดมากเลยครับผู้หญิง ขายสามสี่อย่างโอ้โห
สามสี่อย่าง
มาคนเดียวขับรถมาเองด้วยนะครับนี่ สุดยอดมนุษย์นะครับนี่ผมเพิ่งเจอนะครับนี่ ขายมานานนะใช่ไหมแบบนี้ ฮะ ขายกุ้งขายอะไรขายมานานนะขายจนรวยแล้วครับไปต่างประเทศแล้วตอนนี้ ต่อต่อไปเราก็ไปทำขายที่นู่นไม่ได้นะ
ที่นู่นเหรอ โอ้ย
เออมันหนาวนะมันน่าจะทำไม่ได้
ไม่ โลนึงมันก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ หนูซื้อกินก็ โลละเกือบพันอ่ะ
อืม
หนูซื้อกุ้งตัวเดียวก็
โอ้ทำทำคนเดียวนะครับเนี่ย
โลละเท่าไหร่เหรอ
กุ้งนึ่ง กุ้งทอด หอยหอยอะไรอันนี้หอยแมงภู่ ถุงเบ้อเร่อเลยครับนี่ สี่สิบบาท อันนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้นอีกโอ้โหสุดยอดผู้หญิงเก่งของประเทศไทย
กุ้งอบวุ้นเส้น
อืม
วันนี้ทำไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่
นะ
รีบค่ะ รีบปกติขายอยู่ศิลาลมขายเยอะ
แล้วทำทำนี่มีใครช่วยไหมที่บ้านนะ
ก็คนเดียว
ทำคนเดียว แต่ก่อนเคยทำแต่ก่อนนี้เคยทำใช่ไหม
คนเดียวแบกของคนเดียว ใช่
อ๋อเคยทำก็เลยทำได้
ใช่
นางนางสุดยอดมากครับนี่นาง
ขายอยู่ขอนแก่น
คนเหล็กนะครับนี่คนเหล็กมาดูตัวอย่างได้เลยครับ
คนเหล็ก
ธรรมดาขายตลาดเลยนะเผื่อลูกค้าตามไป
ศิลาลมค่ะ
ศิลาลม
ห้าสิบบาทค่ะคุณพ่อทอดร้อนๆเลยนะคะ
คนเหล็กแห่งประเทศไทยตัวเล็กๆตอนนี้ไปต่างประเทศแล้วครับ
บาท
หญิงเหล็กแห่งประเทศไทยขายกับข้าวคนเดียวโอ้โห
ค่ะ จ้า
ทอดเองทำเองทุกอย่าง
หนูขายมานานแล้ว
เขาเขาเคยมาเห็นเราขายอยู่ในตลาดแบบนี้ไหม
อืม ไม่อะส่วนมากพอเขาบินมาหนูก็หยุดก็ไปเที่ยวเลย
ฮะ อ๋อไม่ได้ขายเลยเที่ยวเลย
ใช่
เดี๋ยวให้เขาเข้าไปดูคลิปใน YouTube นะ
อ่าฮ่า
อ่านี่หญิงแกร่งแห่งประเทศไทยหญิงแกร่งแห่งประเทศไทยเดี๋ยวนี้ครับมาขายของเอง
ขายของเองค่ะ
สุดยอดคนนะครับวันนี้หญิงแกร่งแห่งประเทศไทย ขายกุ้งทอดคนเดียว